สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธนิกาแสงสีชั้นป .5/1 เลขที่ 17 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อ การประหยัดน้ำและการอนุรักษ์แหล่งน้ำนะคะ การประหยัดน้ำคือการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ไม่ฟุ่มเฟือยใช้น้ำเท่าที่จำเป็นค่ะ ตัวอย่างการประหยัดน้ำที่ใครๆก็ทำได้ แถมยังช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในบ้านอีกด้วยนะคะ
การใช้ฝักบัวอาบน้ำแทนขันสามารถช่วยประหยัดน้ำได้ค่ะ การปิดฝักบัวทุกครั้งขณะสระผมและถูสบู่ก็สามารถช่วยประหยัดน้ำได้เยอะเลยนะคะ
ปิดน้ำทุกครั้งหลังจากการใช้งานนะคะ
การใช้แก้วน้ำรองน้ำในการแปรงฟันทุกครั้งจะทำให้ประหยัดน้ำได้ค่ะ
การอนุรักษ์แหล่งน้ำคือการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับน้ำและการนำน้ำมาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตค่ะ เราไปดูคลิปการอนุรักษ์แหล่งน้ำกันเลยนะคะ หมดละ
นี่หนูทำอะไรนะลูก
ก็ทิ้งขยะลงคลองไงคะป้า
ทำแบบนั้นไม่ได้นะลูก
แต่ทำไมหนูจะทิ้งไม่ได้คะถ้าหนูจะทิ้งอะแถวนี้ไม่เห็นจะมีถังขยะสักถังเลย
นี่หนูรู้ไหมการทิ้งขยะลงคลองน่ะจะทำให้แม่น้ำเน่าเสีย เกิดสารปนเปื้อนนะลูก แม่น้ำก็จะมีกลิ่นเหม็น สัตว์ที่อยู่ในน้ำก็จะตายหมดเนี่ยหนูเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยหนูได้กลิ่นเหม็นหนูชอบไหมลูก
อ้าวเหรอคะป้าหนูไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะหนูขอโทษนะคะ
ป้าจะเล่าอะไรให้ฟังนะลูก บนโลกเนี้ยมีน้ำ3 ใน 4ส่วนของโลกก็จริงลูก แต่ปริมาณน้ำเค็มเนี่ยมี 97.5 ส่วนเลย ซึ่งน้ำเค็มเอามาใช้ไม่ได้ลูก แต่น้ำจืดเนี่ยมีแค่ 2.5 ส่วนเองลูก น้ำจืดเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ได้หมดนะลูก แต่น้ำในคลองเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ลูก แต่ถ้าหนูมักง่ายโยนขยะทิ้งลงในคลองเนี่ยเราก็จะเสียน้ำที่ดีๆไปนะลูก
หนูขอโทษนะคะป้าหนูผิดไปแล้วค่ะเดี๋ยวหนูจะลงไปเก็บเดี๋ยวนี้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากดูคลิปกันไปแล้ว ทุกคนก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าน้ำสำคัญมาก ขาดน้ำก็เกือบขาดใจค่ะ สิ่งมีชีวิตสามารถอยู่ได้ไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ค่ะ ถ้าขาดน้ำ ถ้าเราทุกคนมาช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำและประหยัดน้ำ น้ำก็จะอยู่กับเราไปนานๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ